คุณสิริครับ
ว่าไงสมชายคุง
สนใจเสื้อสมชายใส่แล้วสมชื่อไหมครับ
อะไรนะเสื้อสมชายใส่แล้วสิ้นชื่อหรอใส่แล้วสิ้นชื่อ
언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼, 모든 것이 다.
ซ่อนศพตั้งชื่อได้มีโอกาสโดน Roblox แบนมากๆเลยโอ้รูปภาพนะครับก็จะเป็นการซ่อนศพเจ้า noob ที่เราเป็นคนฆ่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ในถังขยะอยู่บน ที่เก็บเครื่องปรุงหรือจะอยู่ในอ่างอาบน้ำซ่อนร่างกายเป็นเกมที่คุณซ่อนเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญสำรวจแผนที่ใหม่และซื้อไอเทมที่แตกต่างกันเชิญเพื่อนเพื่อทำให้เกมนี้น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นปิ๊งปิ๊งอย่าให้โคนันจับได้นะเว้ยมาแล้วโคนันเราจะมาภายใน13วิศพซ่อนเข้าไปซ่อนเข้าไปซ่อนเข้าไปคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะดันประตูไว้นะผมจะดันประตูไว้ มันจะมาแล้วเร็วเร็วกว่านี้มันมาแล้วนั่นไงไอ้โคนันไปเร็วเร็วเร็วไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน โอ้ยโอ้ยโคนันมันทะลุเข้ามาแล้วมันทะลุเข้ามาแล้วซ่อนดีๆเพื่อน no <laughs> จบไปที่ตาแรกเลยเหรอวะเอาละหน่วยเพนกวินเหลือกี่คนรอบนี้เหลือ3คนเธอนี่แนบเนียนจริงเลยการแฝงตัวเนี่ยดูภายนอกเป็นหญิงสาวธรรมดา <laughs> ออกเกมไปแล้วเหลือ2คนไอหมอนี่ตาที่แล้วมันเป็นงานมากมันเตรียมที่ซ่อนดีมากไว้เพื่อนโอเคฉันจะเป็นคนฆ่านะมีดอยู่ไหนมันวิ่งขึ้นมาบนบ้านเหรอแล้วเราจะฆ่ายังไงเราไม่มีมีดเอ้าเพื่อนเราจะมาแล้วแล้วเรายังไม่มีมีดเรายังไม่ฆ่าไอ้นูบตัวนี้เลยเรายังไม่ฆ่าศพเลยเอ้าโคนันมาแล้วเฮ้ยขวางประตู มุกนี้ฉันใช้แล้วเพื่อนไม่ได้ผลเพื่อนก็น่าว่าโชคดีมันค่อนข้างที่จะติดบั๊กโอเคสวยมันติดบั๊กไปไหนไม่ได้มันเช็คตามตู้มันเช็คทุกที่ มันเช็คทุกตารางนิ้วไปทุกที่ยกเว้นชั้น2เอ้ามันไปแล้ว สวยละ <laughs> เพื่อนกำลังอำพรางศพโอเค โอเคไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีหรอกหรือเพื่อนเรากำลังฆ่าไอ้นุ๊บวะจริงด้วยเพื่อนกำลังเฮ้ยเฮ้ยเราต้องปกป้องเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วสวยแล้วสวยสวย เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเบอร์โอ้โหโอ้โหได้ยินเสียงเพื่อนไหมได้ยินเสียงเพื่อนกระทืบอะไรไหม โอ้โหนายใช้อะไรฆ่าเขาเนี่ย ฆ่าเอ้ยเอ้ยไอ้นุ๊บมันวิ่งขึ้นมาดูศพอีกคนนึงฆ่าไงเพื่อนฆ่าไง ฆ่าไงวะ เพื่อนใช้อะไรฆ่ามันวะเฮ้ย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 จะทำอะไรโอ้ เพื่อนจะมาแล้วฉันจะต้องปิดตาย <laughs> บ้านหลังนี้โอเคเก้าอี้อ่ะฮะไอ้เพื่อนจะมาแล้ว อย่าบอกนะซ่อนไว้ที่เดียวหมดเลยเนี่ย โคนันมาแล้ว รอฆ่าเลยวะเพื่อน โดยกระถางเนี่ยนะฉันขอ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 เพื่อนฉันขอเพื่อนฉันขอฉันขอ โอ เค เราเหมือนเป็นลูกมือฆาตกรเลยตอนเนี้ยเราต้องช่วยเพื่อนเราอำพรางศพนะโอ้ยัดศพเข้าตู้โอ้โห โอ้โห โอ้ย อ่ะฉันวางไว้ตรงนี้ป้องกันได้ระดับหนึ่งอยู่นะเซตของก่อนผมว่านะเฮ้ยเอาแล้วศพออกมาได้ไง เฮ้ย ต้องถ่วงเวลาแล้วล่ะ <laughs> ต้องถ่วงเวลาแล้วเร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น ถ่วงเวลาไว้ โอ้เพื่อนเร็วเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว no no โอ้นี่แขนหรือเปล่า <laughs> ขานี่หว่า ตายซะ อีกหนึ่งคน สองคนเพื่อนไปคนละศพช่วยกันรอบนี้เราต้องซ่อนถึง2ศพเลยเนาะเมื่อกี้เราเรียนรู้จากตรงนี้นะโยนเข้าไปโยนศพเข้าไปอย่าขวางสิเอา เอ้ยเอาที่เดียวเลยเหรอ <laughs> เอาที่เดียวเลยเหรอเอาก็ได้ยัดลงไปยัดลงไปสวย เอานี้มาปิดนิดนึงเอาเข้าไป เอาเข้าไป yeah yeah ตั้งอย่างนี้ตรงๆ เคได้อยู่นะ ขนถังขยะเข้าไปขนเข้าไป โคนันมาโคนันมา อย่า สวยใครเป็นคนฆ่ารอบนี้โอ้โหถือของกันตึมถือของกันตึมโอ้โหเด็ก Roblox จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก Roblox ว่าจะมีเกมแนวนี้ไปเอาศพไปคนละศพเอ้ยเอาไปเอาไปเร็วเร็วเร็วเอาไปเอาไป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  โอ้โหเอาไปยัดไว้ที่ไหนวะเนี่ยเอาตู้ไปด้วยตู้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 เพื่อนตู้ เอาตู้ไปโอ้มันมาแล้วงั้นวางไว้ตรงนี้ ขวางประตูจึ๊บ <laughs> ขวางที่จะทำได้แล้วเนี่ยขวางครับ นี่ มันจะเข้าบ้านเรายังไงถ้าเราขวางขนาดนี้เฮ้ยมาแล้วเอ็นว่าโคนันโคนัน โอ้โห มันก็ไม่ได้ยังไงอ่ะไม่ได้แล้วแบบนี้ผมว่าเรากันนอกบ้านไม่อยู่แล้วเราต้องเอาของไปในบ้านนะเรื่องจัดการศพเนี่ยน่าจะต้องให้เพื่อนเป็นคนจัดการส่วนเราหาวิธีเอาตู้เข้าบ้านฉันได้ตู้มาแล้วฉันได้ตู้มา ได้ตู้มาแล้วไอ้ห้องนี้ใช่ไหมที่เราเก็บคนไม่เยอะๆโอ้โหจริงด้วย <laughs> เพื่อนฝากเอาเข้ามาที เฮ้ยเฮ้ยโคนันมาโคนันมาใจเย็นใจเย็นโอ้ยแล้วจะขนออกมาทำไมเนี่ยเอาเข้าไปรอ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 บนี้ฉันเป็นคนซ่อนเองตรงนั้นมันเก่ากันไปละโอ้โหสภาพฆาตกรเรานะครับกำลังจัดสรรศพ มา ไหนโคนันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องตรงนี้ก็น่าซ่อนศพได้นะเฮ้ยมันมีศพซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะใครเอามาซ่อนตรงนี้วะเอาดีเอาดีเพื่อนเอาดีเรามาไกลแล้วเรามาไกลแล้วเว้ยไม่มีไม่มีครับผมคุณโคนันไม่มีครับห้องนี้ไม่มีครับผมไม่มีมันจะไม่มีได้ไงครับไม่มีครับ มาเตรียมฆ่าครับ <laughs> โอ้มีแต่คนเตรียมฆ่าดูดิหน้าหลังอ่ะ มารอบนี้ผมจะเอาศพมานะครับรอบนี้ผมว่าหลังโซฟาเนี่ยน่าจะเป็นจุดไฮไลท์เลยแหละ ทิ้งลงไป มุมห้อง อ่ะฮะ กองอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาเก้าอี้มาแปะตรงนั้นขวางไว้ ตรงนี้ ปึ๊บอุ้ยมันมาไว้ยังไงเร็ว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 เอ้ยเอ้ยพวกนั้นน่ะขวางทางไว้ช่วยเพื่อนก่อน ถ่วงเวลาก่อนถ่วงเวลาถ่วงเวลา อ๋อมันมีศพอยู่ตรงนี้สวยแล้วสวยสวย โอ้ โอ้ ขอโทษเพื่อน sorry ขอโทษเพื่อนเรามีทีมงานกำจัดศพ5คนนะทีมงานอำพรางศพคือมันย่อได้เหรอเกมนี้ มันย่อยังไงวะโอ้กดชิปเป็นการย่อไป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 จัดการศพไปจัดการศพเคไอคนนี้น่ะที่เราต้องจัดการน่ะ5คนน่ะ หลบ ตายละอ่ะซ่อนศพ ซ่อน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  เรามี5คน ตายวันนี้แหละ FC ผมอ่ะเอาไปซ่อนแล้วเอาไปซ่อนแล้วเอาไปซ่อนแล้วเอาไปซ่อน เปิดเดี๋ยวฉันเปิดให้ เปิด เปิดโอ้คนนึงก็อยากเปิดให้อีกคนนึงก็ปิดเอาศพเข้าไปซ่อนเพื่อน เอาเข้าไป ซ่อนโอเคฉันปิดพี่แท้เกมนี้มันเล่นยังไงโอ้โหสวยแล้วพนักงานซ่อนศพเราแต่อย่างน้อยก็ซ่อนเนียนนะเนี่ยเห็นไหมมันมีศพอยู่ข้างในซ่อนเนียนซ่อนเนียนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันหาศพเรา มันหาศพเรา ไม่เจอหรอก ไม่เจอบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่น นายคิดไปเองเพื่อนเดี๋ยวฉันจะกลับมาไหน เอาฟาดดิฟาดเป็นไหมฟาดไม่เป็นใช้การสะบัดหน้าจอเป็นผมอ๋อได้แล้วเด้อเอาศพไปน้อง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 ตรงนั้นมันเคยพี่ไปแล้วไม่ได้เอาตรงนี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 ้ตรงนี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 ้นี่นี่ไอ้น้อง โอ้สวยละเอาเข้าช่องฟิตเหรอเอาตรงนี้สวย สวยซ่อนศพ เอาลงไปดันช่วยกัน ดันช่วยกันเฮ้ยน้องหันไปดูข้างหลังแล้วก่อนปิด ปิด มันไม่เนียนเลยนะน้องพี่ดันให้น้อง สวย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 ออกมาออกมาสวยสวยอุ้ยมันมาพอดีมันมาพอดีสวยเดี๋ยวพิมพ์บอกน้องเขาก่อนสวยสวย แล้วออกเอาแล้วใครย้ายอ่ะเอาโอ้ยน้องใครวะลงไปใหม่เอาลงไปใหม่เลยปิด โอเค ได้อยู่ไหมมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขอเข้าทีมด้วย เอาเนี่ยเห็นศพไหมเนี่ยเอาไปซ่อน โอ้แพ้แล้วใครมันย้ายไอ้ตรงนี้ออกมาวะ เริ่มใหม่เอ้าทำไมมีแค่2คน FC เราไม่กดเล่นอีกครั้งมาสักคนเลยเหรอ ว้าวนี่มันสุดยอดคู่หูนะนายก็เป็นงานใช่ไหมไปนายไปจัดการเอาตรงนี้เพื่อนฉันจะเปิดตรงนี้ไว้รอนะผมว่าผมได้ทีมละตรงนี้ตรงนี้เอ้ยโคตรทีมโคตรทีม
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
เคเลย ตายแน่ได้แค่ไปยืนขวางประตูมันทันอยู่เอามานี่มันทันอยู่มันทันอยู่เว้ย มันทันอยู่มันทันอยู่ ฮึบผมเนี่ยโคตรฮีโร่ ปึ๊บได้อยู่ อโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอีอีครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละ1บาท60 สตางค์เองครับพี่แท้ทำ1 ล้านวันเท่ากับพี่จะได้1 ล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
1 ล้านวัน1 ล้านบาทมัน 2,000 ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร
झूम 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 गाऊं मैं।